เม่มาเล้ว ภาพล่าสุดบุ๋มปนัดดาท้องใกล้คลอด ด้านเฟ้นเฟ้นคอมเมนต์สนั่น เป็นอีกหนึ่งนางงามชื่อดังที่ก่อนหน้านี้โดประกาศข่าวดีที่ทำบรรดาแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายอสำหรับบุ๋มปนัดดาข่าวดีที่ว่าก็เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมาอย่างก๊อต อาทิตย์อนันทวันซึ่งเป็นการแต่งงานแบบเรียบง่ายเฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น ซึ่งตัวของบุ๋มเองได้ออกโรงฟาดพวกชาวเน็ตปากเจ๋วว่าเรียนทั้งสามท่านนะคะเราแต่งงานกันมาเกือบสอง ปีละจะท้องหรือไม่ท้องไม่มีคำว่าพลาดสำหรับรุ่นนี้นะคะอายุขนาดนี้ลูกจริงสี่ลูกบุญธรรมเก้า จะมีอีกก็เลี้ยงได้สบายค่ะสำหรับคุณเอาหมายสารไปฝากที่อาสยามก็คงเจอตัวละเนอะ และล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุ๋มได้โพสต์ภาพเคลื่อนไหวของตัวเองลงอินสตาแกรม สวมใส่ชุดเสื้อกูภัยพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าท้องใกล้คลอด หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย อาทิฟ้องค่ะแม่เอาให้สาประสูญเอาเงินมาทำบุญ แม่ก็คือแม่ แม่เป็นกำลังใจนะคะ แม่แกงปะเหมือนผอมลงคะ